ทะเบียนก่อนนะครับมาลงทะเบียนเขียนรายนามลงรายชื่อให้เรียบร้อยเสียก่อน เสร็จแล้วขึ้นมาตักประจุนะฮะ เสร็จแล้วขึ้นมาตักประจุนะครับนะเสร็จแล้วก็นั่งรอส่วนคนไหนที่ไม่รีบวันนี้อยากให้อยู่กัน
ก็เดินทางผ่านไปเรื่อยๆนะครับนะ เวลาก็เดินทางผ่านไปเรื่อยๆแล้ว นะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหลานของหลวงปู่นะครับที่เพิ่งมาถึงยังฐานลานตำหนักเอกอาสนะแห่งนี้นะฮะที่ต้องการจะมาครอบปู่นะฮะขอเชิญ
ธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้านี้จะขออาราธนาอัญเชิญพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณังพระสังฆคุณังอีกทั้งคุณบิดาคุณมารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านพ่อแก่ผู้นี้จงประสิทธิพรชัยจงมาบังเกิดด้วย
อายะสังฆังมาเลโส นะโมพุทธายะ
เฮ้ย มันอยู่ในนี้
พุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา จรณะสัมปันโนสุโตโลกะวิทูอนุตโตธรรมสานังพุทโธ อาเมจะตุเตติเรติคารตุเตจะ มาเนทีเตเขตคาเมตุวนาเน
กันไว้อย่างเดียวอย่า กันไว้อย่างเดียว
จยันตุเทวาทันทวิสเมยคาคันธปนาคาสันเกยัง วะจนังสาธุเมนันตุธรรมสนกาโล อายัมทันตาธรรมสนกาโลยมทันตาธรรมสนกาโลอายามทันตาโอมพ่อ มหารอบเป็นรอบน้ำเป็นกรดก็เป็นคมไอ้บุญตู้มหา ตายโอมพระนารายณ์มาแฝงร่าง โต อามัตนิโรเตโสพุทธวัญญามัญญามาเวกาสปาโกฉายะสาย ตาอินชาที่มัตนาสุติยะโมโสจันโมโสตายะตังสันตัง อุจเรมินะโม ไปนะโมหลง
ตั้งใจลูกนะตั้งใจลูกนะ
ใจนะปู่จะให้พรนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสังขีภะโตหิพุทธาระหิงสะหินระอิปานิสาธุเกสาโลมานะขาคตาระโจอาการ32ครบถ้วนกละยันตังสันตึงวิกึงก็เลมิโสโสสีมาอยู่ตาซ้ายพระราอยู่ตาขวาไม่โคศกอยู่ใบหูสองข้างพักกายเจ้าอยู่ออกเสียไม่ไตเมื่ออยู่ณพระกุณ32 39 องค์พระพุทธเจ้าให้องค์มาปลูกผ้าภูเกียรติและตะกุดพิสมรทั่วโลกแดนไกลคุณพระไตรปิฎกหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่สีตาวัวสีตาไฟพระศรีนารายณ์ศรีนารอดท่านพ่อแก่ทั้ง108พระองค์ขอเชิญเสด็จลงมาประสิทธิพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ สาธุนะ
คงทนแคล้วคลาดกูจะปลูกเครื่องเหล็กไหลและทองแดงสาตาคมโอมสิทธิ ฤทธิกูจะปลูกทั้งหินผาและเขี้ยวงากูจะปลูกแหลมปลูกหอกปลูกดาบปลูกทั้งธนูกำก้าปมีดพา กูจะปลูกไม้ต่างๆให้เป็นประคำชัยศรีกูจะปลูกลูกประคำทั้งพระอวังกดีกูจะปลูกฝูงผีป่าช้า
ธรรมังมาครอบสังฆังมาครอบพ่อจะครอบนี้ผืนฟ้าจะผืนดินพ่อจะครอบพระสมุทรแดนสายสิญพ่อจะครอบนี้สัพพวิชาที่ท่านพ่อแก่
ลงทะเบียนนะฮะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตักประจุนะครับเมื่อตักประจุเสร็จแล้วขอให้นั่งคอยก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมีการครอบครูนะครับนะครอบครูสวดยัดให้นะครับ
คงสารพัดคงท่านพ่อผู้นี้เงินทองไหลมาเทมาจะซื้อขอลูกพ่อนี้ซื้อง่ายๆจะขายขอลูกพ่อนี้ขายคล่องๆให้เงินทองให้ไหลกองมาเทกองเงินทอง
เทวังอายุขัง อังกูตวังยัตตมังสุวิสาธาปะนัตถาตุกาโลโหติสโอโตนะโมพุทธายะโอมานาหิปยุตังรัตมะทุมามานะอุตุมานุอาอุรัตนังรัตโมพุทโธสังโฆปฏิวันดอมันด้วยโอมภวโตโอมบุกบุกสารพัดกุจะปุกกุจะปุกพระพุทธภูมิเจ้าที่
ตามนและจามนเรียกพญายาและจานยาเรียกเวทมนต์มนต์คาถาเรียกพระโมกอขอและกอกาเรียกอักขระของไทยจนจบภาษาอังกฤษบาลีทั้งหลายจงประสิทธิ ให้กับลูกพ่อแก่ผู้นี้ด้วยอายุวันนะสุขะพละ
พี่น้อยครับ เอาข้อแขนให้ดูด้วยนะครับ101ถึง140นะครับ ต่อแถวกันสักนิดนะพี่
พ่อผู้นี้
ถึง140นะฮะ
หาโชคด้วยอายุ
นะครับขอให้เข้ามาเลยนะครับ
พระพละตีพุทธคงคงเพชรตีพุทธคงคงเบ่งตีพุทธคงทนตีพุทธคงคงสว่างหาจงจะสิทธิ
150นะครับ
ชัยมหามังกรชัยลือมหาลือให้ลูกท่านพ่อแก่ผู้นี้จงประสิทธิ
ได้ยินแล้วเข้ามาเลยนะฮะ
แก่ผู้พบเห็นทั้งหลายด้วยเถิดศิษย์ท่านพ่อผู้นี้จะพูด
แล้วมึงอย่าเอากลับมาคนมันเยอะเอาแก้วออกไปใส่
ท่านพ่อผู้นี้ทำการค้าขอให้การค้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองทำกิจการงานขอให้กิจการงานเจริญ
เอาแก้วออกไปใส่
หมายเลข101
วัด นังสาริโยสัมพุทธันโต อายามทันตาธรรมพุทธาโลยามทันตาธรรมพุทธาโลยามทันตา
สังฆอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง พุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิเอหินะโมพุทธายะอนันละสัพพะชา
บอกไว้ก่อน
แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจังไรจะเดินทางไปไหนกองเทกองไหลกองเทกองเงินทองมาไหลมาเทมาเหมือนดังสายน้ำพระแม่ธรณีหัวใจ
ตรงนี้นะครับตรงนี้
ขอให้ท่านพ่อศรีจงเจริญด้วยอายุวันโนสุขังพลังสุขในรักคนในเลิศรักใด
นี่ครับเอาเข้ามาเลยครับเนี่ย
เกสาจิวิโสเสเส
ท่านใช้หลวงพ่อแก่ พ่อจากพ่อเชิญ ธรรมังรักษาสังฆังรักษาบิดารักษามารดารักษาคุณครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีทั้งหกแก่ทั้ง108องค์ท่านจงรักษากรรมติทะสมิหรือ อาจารย์รักษาผู้ใหญ่ปู่ฤาษีทั้งหกแก่108องค์ท่านจงรักษากรรมติทะสมิหรือ
ครับนะต่อแถวใหม่นะฮะรอปลุกเสกสวดยัดอีกหนึ่งรอบนะครับ
นั่งในแล้วครับ นั่งในแล้วครับนั่งในแล้วครับ
ธรรมังประสิทธิ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับนี่คำนี้เลยครับ
ให้มานั่งต่อแถวใหม่รอสวดยัดนะฮะ
หลังนี้เสร็จแล้วครับผม ครับผมกลับหลังนี้ครับ
ลูกศิษย์นะฮะที่ครอบเสร็จแล้วนะครับนะอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวมาต่อแถวใหม่ครับ เดี๋ยวมาเริ่มต่อแถวใหม่นะฮะคนไหน ลูกศิษย์นะฮะที่ครอบครูแล้วนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวมารอปลุกเสกนะฮะนั่งต่อแถวที่เสือเลยนะครับอย่าไปไหนนะครับอย่าไปไหนนะครับ
ด้วยความมั่งมีด้วยความอุดมโชคมหาโชคมีโชคมีลาภมีแก้วแหวนเงิน
ท่านใช้หลวงพ่อแก่
ครับเข้ามาเลยครับ
ตู้โลกวานทั้งสี่เป็นลูกปู่ฤาษีปู่เจ้าสมิงพรายท่านใช้ปู่ข้อแก่ลูกปู่เกิดความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปสิทธิสิทธิสิทธิสีสีโทนะโมตายะพุทธังรักษา
โส ทายะ นัง แส วังสังฆังอายอัค ทาง นี้และเดินทาง
ขอ
ทีกาเมตะรูเปคิริสิขรตเตจันตะลิเข วิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวนะพระละเน
คนไหนที่ครอบเศียรหลวงปู่แล้วเข้ามาในเต็นท์เลยนะครับ
เอาท่องตามพ่อนะ
ไปดูเนี่ยอย่าคล้องอย่าพึ่ง
นะ สาธุ
ดังๆครับ
สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ